มื้อนี้สามเณรเตโซสิมาสาธยายธรรม ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติ แม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือ ภิกษุนี้เราเรากล่าวว่าอยู่ไม่เหินหาจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า ก็จะป่วยการกล่าวไปใหญ่ ถึงผู้กระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั่นเล่า